Ladies and gentlemen, gentlemen,
สนับสนุนโดย Travel Design Air
I'd like to introduce
กลับมาแล้วค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ ช่วงตีตั๋วต่างแดน by Travel Design Air ค่ะ และช่วงนี้น้องปอนน้องติ๊กก็พาพี่อ๋อมแล้วก็คุณผู้ชมไปตีตั๋วต่างแดนอีกแล้วอิจฉา
เรายังอยู่ที่ประเทศเกาหลีครับพี่อ๋อม
แน่นอนค่ะ
ค่ะ
หลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ปอนได้พาไปที่เมียงดง สยามสแควร์ของเกาหลี ยังไม่จบครับ เพราะว่ามันมีของอีกเยอะแยะมาก
โอ้โหเดินกันไม่ทั่วพี่อ๋
อืม
ใช่สัปดาห์นี้
อม
อืม
เรามาต่อที่เดิมครับ เมียงดง สยามสแควร์ของเกาหลีครับ
อยากชมแล้วอ่ะ
งั้นไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปเลยค่ะ
Let's go girls. Back it up, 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 back it
โอ้โห ปอน
มาต่อกันที่เมียงดงต่อครับ สยามสแควร์แห่งเกาหลีใต้ครับ เดี๋ยวเราไปดูยังไม่หมดนะครับ
ใช่
สัปดาห์ที่แล้ว แต่สัปดาห์นี้มีให้ดูอีกแน่นอนครับ เดี๋ยวไปดูครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างครับ
สัปดาห์ที่แล้วสะใจเลยอ่ะ
เออ
ไปต่อได้ไหม
ชัวร์
뻔한 레퍼토리에 이제 너무 지겨워. 이제는 turn it up, turn it up, turn it up now.
ฟังไม่รู้เรื่อง ต่อราคาก็ไม่ได้ แล้วบอกว่าเป็นคนเกาหลี
ผมไปอยู่เมืองไทยนานเกินไปจริงๆไม่งั้นผมคุยกับเขาได้แล้ว
โอ้
และสำหรับแบรนด์นี้นะครับ ที่เมืองไทยขายตัวเป็นหมื่นครับพี่ติ๊ก
แล้วที่นี่ขายเท่าไหร่ปอน
หกถึงเจ็ดพันบาทเท่านั้นครับ
โอ้โห งั้นเราเข้าไปซื้อดีกว่า
เดี๋ยวเข้าไปดู โอ้โหตอนแรกผมกะว่าจะซื้อแล้วครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าเมื่อกี้ได้ข้อมูลจากคนขายบอกว่าช่วงเซลล์นี่ราคายิ่งถูกเลยพี่
ประมาณเท่าไหร่ปอน
สามถึงสี่พันบาทเท่านั้นครับ
สามถึงสี่พันบาทเลยค่ะท่านผู้ชม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมรอรอบหน้าดีกว่าครับ
나만 사랑해줘. You are my shine, shine, shine boy. Oh, oh, oh my boy. 잘생기지 않아도 마음이
เจอแล้ว
สารจากเสียง
นี่
ครับพี่
ตลอดเลยนะ
นี่ชุดนี้นี่ทีเด็ดเลยพี่
เฮ้ย ไป
โอเคท่านผู้ชมไม่รู้ตอนนี้พี่ติ๊กเขาหายไปอยู่ไหนครับ โอ้โห อยู่ไหนเนี่ย หันหลังให้แป๊บเดียวหายไปเลยครับ ผมเจอตัวแล้วครับ อยู่นี่ แล้วพี่ติ๊กโอ้โห แล้วว่าแต่ผมมาดูชุดอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
เฮ้ยนิดหน่อยนะ
โอ้โห โอ้โห เสียหลักเลย
가벼운 남자는 지겨워. 웃기기는 하지만 싹 떼고 철이 없어. 바로 너, 그건 너. 날 위한 남자.
อื้อหื
เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับ
อ
โอ้โห ทั้งแฟชั่นทั้งสาวๆที่เกาหลีนี่
โอ้โห
อื้อห
เด็ดจริงๆที่นี่
สุดยอดอ่ะสุด
ือ
ครับ
ยอด
ทำไมทำหน้าฝันอย่างนั้นล่ะคะน้องเต๊ก
เคิร์มตลอด
ก็สาวแบบผ่านไปผ่านมานี่แบบ
อ่า
กลับมาในคอเคล็ดเลยอ่ะ
นี่แต่ว่าแฟชั่นนี่เขาสุดยอดอยู่แล้วเนอะ
ใช่ครับเกาหลี
ซื้ออะไรกลับมาฝากพี่อ๋อมบ้างปะเนี่ย อ๋อ
เรื่องเงียบเลย
เรื่องเงียบเลยกริบเลยอะเรื่องเงียบเลยอะ
เรื่องเงียบเลยอ่ะมัว มัวแต่ดูสาวเพลินอืมเอาอย่างนี้ดีกว่ายังไม่จบใช่ไหม
ยังไม่จบ
ใช่
อ๋อ
ปอนพาไปเมียงดงแหมไปดูแฟชั่นนี่แบบว่าสมัยใหม่ติ๊กนี่ติ๊กนี่
ทำไม
ต้องเข้าถึงเกาหลีให้แท้
เป็นไง
จริงเหรอคืออะไร
ๆไปใส่ชุดฮันบกประจำชาติมา
ชุดประจำชาติเกาหลี
แน่นอนพี่ออมโอ้โห
อ
อยากืใส่นะพี่ติ๊ก
ม
คุณผู้ชมอยากรู้ว่าติ๊กกระปอนใส่แล้วมันแบบจะเป็นเกาหลีแท้ๆหรือเปล่าเงี้ย
อ่า
ไปชมกันดีกว่าค่ะ
ไปเลยค่ะ
ไปเลยครับ
ช่วงตีตั๋วต่างแดน by Travel Design Air วันนี้นะปอนโอ้โหมาเกาหลีทั้งทีจะไม่ใส่ชุดแบบเกาหลีก็ไม่ได้นี่
ครับ คือ พาผมมาใส่ชุดแบบเกาหลีเลย
แน่นอนแดจังกึมมาแดจังกึมมาเคยดูไหมซีรีส์อ่ะ
โอ้โหผมอยากรู้แล้วผมใส่แล้วจะหล่อขนาดไหน
โอ้โห โอ้โหไม่รู้จะพูดไงเดี๋ยวตามไปดูดีกว่าค่ะว่าปอนเขาใส่แล้วจะหล่อหรือไม่หล่อไป
ครับผม โอเค
Boy, I like the way you talk, talk. 내 귓가에 쏙쏙 달콤하게 talk, talk. 말해줄래 love, love.
มาเลยมาเลยปอน
โอ้ย
โอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
บรรยากาศที่นี่แบบโอ้โหคึกคักมากครับท่านผู้ชมครับโอ้โหคนกำลังเตรียมตัวแบบเป็นชาวเกาหลีกันเลย
คือคัก นึกว่าแบบว่านักแสดงซีรีส์เออเข้ามานึกว่านักแสดงซีรีส์
โอเค ยังไงเดี๋ยวเราขอเวลาแต่งตัวเปลี่ยนโฉมก่อน
แน่นอน
โอเคครับสักครู่ครับ
โอ้โหเป็นไงล่ะ สุดยอดเลย เป็นคนเกาหลีมาแต่งให้เองเลยค่ะ เฮ้ย
We are like this. Come stop this. I'm breaking down.
ผมหล่อไหมครับท่านผู้ชมครับโอ้โหหลังจากแต่งตัวเสร็จ
โอ้โห ดูชุดดิ
อายตัวเองดีกว่า
นี่ นี่มันต้องอย่างพี่นี่ขุนนางขุนนาง
ขุนนาง
ไป เขาทำความเคารพด้วย ทำความเคารพ เยี่ยมมาก
นี่ครับตอนนี้เราก็แต่งตัวครับที่นี่เขามีให้แต่งตัวเป็นสไตล์เกาหลีแบบมีเสื้อผ้าให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
เลือกกันไม่ถูกเลย
อยากให้ท่านผู้ชมได้ลองมาจริงๆ
ใช่
สนุกครับโอ้โหคนคึกคืนมากครับได้ยินเสียงไหมฮะหัวเราะกันใหญ่เลย
เป็นไงบ้างเนี่ยภาษีเก็บมาให้หรือเปล่า
ผมว่าเดี๋ยวเรียกเอาชุดคืนดีกว่าครับตอนนี้เขาเรียกเอาชุดคืนแล้วเนี่ย โอ้โหแต่งตัวกำลังมันเลยครับแต่ว่าน่าเสียดายมากๆเวลาในช่วงของตีตั๋วต่างแดน by Travel Design Air ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วพี่ติ๊ก
โอ้เซ็งอีกแล้ว
โอเคครับยังไงเดี๋ยวเรากลับไปเจอที่กรุงเทพดีกว่าครับ
ไปเลยค่ะกรุงเทพ ถามอีกแล้ว
หลายคนถามว่าทำไมพี่ติ๊กถึงใส่ชุดผู้ชาย
ใช่นี่กำลังจะถามเลย
ชุดผู้หญิงไม่มีไซส์
ชุดผู้หญิงคือติดหรืออะไรแน่น
ติดอย่างนี้เออเอออย่างนี้พยายามแล้วกลัวชุดชุดเขาจะขาดแล้วต้องเสียตังค์
ก็เลยใส่ชุดผู้ชาย
ใช่และที่ใส่แบบว่าแบบยาวนี่ยาวนี่จริงๆไม่ได้อยากจะใส่อย่างนั้น
เพราะว่า
อยากจะใส่กางเกงอะไรอย่างนี้แต่ใส่ปุ๊บได้แค่นี้ติดติด
กางเกงเขายาว
กางเกงเขาเล็ก
ไม่ขาเราสั้น
เออโถ
โอ้ยอ่ะ
ตายแล้ว
โอ
จบตรงนี้จบ้ตรงนี้
ยโอ้ย
อืม
แต่ว่าชุดประจำชาติเกาหลีนี่ก็สวยงามนะคะ
สวยงามค่ะ
มีสไตล์เป็นของตัวเองครับ
เนาะ เออใครที่ไปเที่ยวกับพวกเราและถ้าว่าจะใส่แอร์ก็นี่เลยจะได้ไปใส่ชุดฮันบกแบบนี้
ใช่ได้ถ่ายรูปสวยๆเก็บไว้เป็นที่ระลึก
นะคะ ใช่แล้วค่ะแม้วันนี้ก็เต็มอิ่มไปด้วยสาระคุณภาพแล้วก็โอ้เรื่องสวยงามต่างๆเยอะแยะมากมายเลยเนาะอืมภารกิจก็สำเร็จ
ใช่ ครับ
พาไปเที่ยวชิลก็เลิศ
แน่นอน โอ้โหสุดยอด
อืมยิ่งที่ไป ทริปต่างแดนนี่ยิ่งมันเลยครับอืม
อืมได้ข่าวว่าหนาวด้วยใช่ไหม
อืม หนาวแล้ววันนั้นที่เราไปใส่ชุดฮันบกแบบหิมะโปรยเล็กน้อยอะไรอย่าง
อ๋อ
อ่าใช่
เงี้ยค่ะ
หิมะตก
ใช่ครับ
ใช
ด้วย
นิดนิดค่รับ
ใช
สวยงามนี่นะคะเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะวันนี้แหมช่วงเวลาแห่งความสุขมันสั้นนิดเดียวเองอะจบแล้ว
่ โอ้โห
เสียใจ
เศร้าเลย
เราต้องมาเจอกันใหม่
สัปดาห์หน้าห้ามพลาด
ใช่ว่าไหนคะน้องปอน
ทุกวันอาทิตย์ครับสิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงทางช่อง ที เอ็น เอ็น สองนั่นเองครับ
และสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะก็ส่งภารกิจมาให้กับทางรายการเยอะๆเลยเนาะค่ะ
ได้ค่ะส่งมาได้เลยค่ะที่ check in underscore thailand at hotmail dot com ค่ะ
ใช่แล้วค่ะรีบๆส่งเข้ามานะคะอ๋อมจะส่งน้องปอนแล้วก็น้องติ๊กไปปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จค่ะ
ไม่มีอะไรที่พวกเราทำไม่ได้ค่ะ
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะแต่ก่อนที่เราจะลาจากกันไปนั้นนะคะเราก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการมีดังต่อไปนี้ Travel Design Air Business Air Vitamin to Go การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะขอบพระคุณนะค
ขอบคุณค
ขอบคุณมากๆเล่
ะ
ะ
ยครับ
ค่ะและสำหรับวันนี้เราสามคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะกลับมาเจอพวกเราใหม่นะคะในรายการตีตั๋วทั่วไทย Check in Thailand วันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่
Check in Thailand สวัสดีคร
สวัสดีค่
ะ
ับ
ะ จริงๆการดูศิลปะที่ดีนะเขาห้ามจับลูก
ทำไมครับ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แล้วจะได้มีแรงว่างั้น
ถูกต้องถูกต้อง
โอเค
จัดไป
ไหนเปิดดิ อันนี้ตัดนะพี่ สวัสดีท่านผู้ชม
ทำหน้าแบบได้อารมณ์ด้วย
โอ้โห
เออ พี่ติ๊กก็ทำได้นะเจ๋งว่ะ
รักไม่ต้องการเวลา
<laughs> ผมบอกแล้วพี่อ่ะ
สุดยอดเปล่า
พูดยังคล่อมเลยอ่ะ
Break it, break it.